มาดูการผสมเกสรฟักทองแบบง่ายๆครับ เรามาจ้ำเรามาจ้ำเรามาจ้ำมีแต่พังมักอือ เนี่ย ก็จะมีตัวเมียเนาะนี่ไงตัวเมียตัวเมียก็จะมีกระเป๋อตรงนี้แล้วก็ เอาตัวผู้มาผสม โดยการแกะกลีบดอกออก พอได้เกสรตัวผู้ ตัวผู้อันนี้ตัวผู้นะครับอันนี้ตัวเมีย เราก็เอามาผสมเกสรเลย เอามาผสมกัน มีแต่มดเต็มเลย เอามาใส่เกสรเขา ใส่เกสรเขา ผสมตอนเช้า มีกี่ต้นนี่ บางอันก็ยัง ไม่บาน บางอันก็ยังไม่บาน มีแต่พังมะอือ มีแต่ตัวผู้ตัวเมียไม่ค่อยมี ตัวเมียเห็นแค่สองอันนะ ตัวนี้ก็ยังไม่บาน เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งโน้นมีอีกไหม ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็มีแต่ตัวผู้ เฮ้ยมันมีตัวผสมอยู่นี่หว่า นี่ไงตัวผสมเขาว้าวว้าว แต่ผสมตัวเมียตัวผู้ ไม่มีตัวเมีย มีแต่ตัวผู้ บ่มีอันนี้ก็ไม่ออกอันนี้ไม่ติดเห็นไหมฝ่อไปแล้ว ไม่รอดไม่รอด ไม่ค่อยมีตัวผู้ตัวเมียเลย ไปแล้ว